สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพ ตำบลปากเพียว อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี มีหน้าที่บริหารจัดการศึกษา และพัฒนาสาระของหลักสูตรการศึกษา พัฒนางานด้านวิชาการ และจัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ร่วมกับสถานศึกษารับผิดชอบ ในการพิจารณาแบ่งส่วนราชการภายในสถานศึกษา ของสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด แปด อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองสระบุรี อำเภอพระพุทธบาท อำเภอเสาไห้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอหนองแซง อำเภอดอนพุธ อำเภอหนองโดน และอำเภอบ้านหมอ มีโรงเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ โรงเรียน มีนักเรียน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสอง คน ครู หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คน และผู้บริหารโรงเรียน แปดสิบห้า คน มีผู้บริหารการศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา หกสิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายฉลาดสาโยธา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ร่วมด้วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วย บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมการกระจายอำนาจไปยังกลุ่มโรงเรียน โดยมีประธานกลุ่มโรงเรียนเป็นผู้ประสานงาน และคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง เป็นองค์กรขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ ครูปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน สร้างสรรค์พื้นที่การเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โดยมีเป้าประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนคุณภาพ สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ สาม ผู้บริหารคุณภาพ สี่ สถานศึกษาคุณภาพ ห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ ด้วยค่านิยมหลักขององค์กร ห้า ประการ คุณธรรมที่เป็นเลิศ ปัญญาที่เป็นเลิศ จิตสาธารณะที่เป็นเลิศ การมีส่วนร่วมที่เป็นเลิศ องค์กรที่เป็นเลิศ และมีจุดเน้น เก้า ข้อ การประเมินสัมฤทธิ์ผลในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี มีภาวะผู้นำในการนำองค์การสู่เป้าหมายอย่างชัดเจน จัดกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้บรรลุภารกิจและเป้าหมายที่กำหนด โดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างมีประสิทธิภาพ นำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการบริหาร และพัฒนางานตามบริบทของเขตพื้นที่การศึกษา ใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารและจัดการศึกษา ประชุมทีมบริหารสำนักงานเขตพื้นที่ มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการบริหารและการจัดการศึกษา มีการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอก หลากหลายช่องทางและมีประสิทธิภาพ นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ได้วางแผนพัฒนางานและพัฒนาบุคลากร โดยสร้างค่านิยมองค์กรที่เป็นเลิศในการขับเคลื่อนเพื่อให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้สมัยใหม่ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงผ่านสื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกกลุ่มงาน สถานศึกษา และคณะครูได้เข้าร่วมกิจกรรม สร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ เปิดโอกาสให้บุคลากรได้สร้างสรรค์องค์ความรู้ จากการจัดทำชุดโครงการวิจัยการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีลักษณะเป็นงานวิจัยและพัฒนา และการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย จำนวน ห้า โครงการวิจัย เพื่อให้ได้องค์ความรู้ใหม่ มีนวัตกรรมการพัฒนาบุคลากร ให้มีวัฒนธรรมในการนำผลงานวิจัย ผลการนิเทศ ผลการทบทวนการปฏิบัติงาน ผลการศึกษาค้นคว้าอิสระ มาใช้พัฒนาตนเอง นำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้พัฒนางาน ทั้งภายในระหว่างกลุ่มงาน กลุ่มสถานศึกษา และในสถานศึกษาด้วยกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันองค์ความรู้ผ่านกลุ่มไลน์ ตัวชี้วัดที่สาม การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา กระจายอำนาจการบริหารงาน โดยมอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่รักษาราชการหรือปฏิบัติราชการแทน และรับผิดชอบในแต่ละกลุ่มงาน ในระดับสถานศึกษากระจายอำนาจให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาจัดการบริหารงานสี่ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ งบประมาณ งานบุคคล และการบริหารทั่วไป โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้การปฏิบัติงานมีความคล่องตัว สามารถบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างอิสระ ตามนโยบายภารกิจและพื้นที่เป็นฐาน ประสานส่งเสริมสนับสนุน อำนวยความสะดวกการจัดการศึกษา การทำงานขององค์คณะบุคคล สร้างความร่วมมือกับองค์กร หน่วยงาน เสริมสร้างความเข้าใจบทบาทหน้าที่ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีข้อมูลสารสนเทศประกอบการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการติดตามตรวจสอบประเมินผล นิเทศการศึกษา และรายงานผลการปฏิบัติงานขององค์คณะบุคคล สนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของบุคคล ครอบครัว เอกชน องค์กรชุมชน องค์กรเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันสังคมอื่นอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดการศึกษาโดยครอบครัว ประเมินหลักสูตร นิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษา การสรุป และรายงานผล สร้าง พัฒนา ประสานเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งภายในและภายนอก ในรูปแบบวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ กำหนดค่านิยมหลักขององค์กร เป็นกลยุทธ์การพัฒนางานบริหารด้านวิชาการ โดยการสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนัก ด้วยการประชุม พบเพื่อนครู ประชุมทีมบริหาร ประชุมประธานกลุ่มโรงเรียน มีการนิเทศติดตามในรูปแบบบูรณาการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐานให้ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาประเมินหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่นระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้สถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศภายใน การวางระบบประกันคุณภาพการศึกษาให้เข้มแข็ง มีการระดมทุนเพื่อการศึกษา ใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายในท้องถิ่น มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มีจิตสำนึกตอบแทนคุณสังคม ใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ผ่านระบบออนแอร์ ออนไลน์ และดิจิทัลแพลตฟอร์ม การวัดประเมินผลการเรียนรู้ในสถานการณ์โรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ใช้เครื่องมือและวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาและแก้ปัญหานักเรียน ด้วยกระบวนการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน สร้างนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ให้มีการนิเทศสังเกตการสอนด้วยกระบวนการศึกษาชั้นเรียน Listen Study เพื่อให้ห้องเรียนทุกห้องเรียนมีคุณภาพ สร้างความเข้มแข็งให้เครือข่ายวิชาการ ด้วยกิจกรรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ การวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหาความต้องการในการบริหารและการจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ตามวัตถุประสงค์ตามระยะเวลาที่กำหนด มีการจัดและใช้ระบบการบริหารด้านการเงิน บัญชี และพัสดุอย่างชัดเจน โดยมีการพัฒนานวัตกรรม การจัดทำวีดิทัศน์ การจัดซื้อวัสดุสำนักงานในระบบ อี จี พี เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจขั้นตอนในการดำเนินงานลงในเว็บไซต์นำมาใช้ในการบริหารงานให้มีความถูกต้องเป็นปัจจุบันโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบชัดเจน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ การตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ ประกอบด้วยการวางแผนการตรวจสอบ การปฏิบัติงานตรวจสอบ การจัดทำรายงานและติดตามผล ตัวชี้วัดที่สาม การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ดำเนินการวางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และสอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ โดยการจัดทำแผนอัตรากำลังระยะ สาม ปี ให้มีความเหมาะสมทั้งปริมาณและคุณภาพ ตามความต้องการของสถานศึกษา และเขตพื้นที่การศึกษา สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สรรหา และบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้องเป็นธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ดำเนินการตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ยึดระบบคุณธรรม ความเสมอภาค ความโปร่งใส และตรวจสอบได้ ปราศจากการทุจริต พัฒนาส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพ สอดคล้องกับปัญหาความต้องการจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครู โดยมีการวางแผนพัฒนาให้มีความรู้ ความสามารถ ความก้าวหน้า ทั้งฝึกอบรม ประชุมสัมมนา ศึกษาดูงาน และพัฒนาด้วยระบบออนไลน์ ส่งเสริมสนับสนุนครูให้เข้ารับการอบรมพัฒนา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะตามที่หน่วยงานต่างๆจัด นอกจากนี้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสนอชื่อและผลงานเข้ารับการสรรหา และคัดเลือกรับรางวัลต่างๆ เสริมสร้างวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาล และประกาศเจตนารมณ์ สุจริตโปร่งใส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ใสสะอาด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ใช้เป็นหลักการยึดถือปฏิบัติตามในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป สร้างพัฒนาเครือข่าย และบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่เชื่อมโยงภายในและภายนอกเขตพื้นที่และส่วนกลางอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุน จัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียนที่จะเข้ารับการบริการทางการศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ทั่วถึงทั้งเขตบริการ และรับนักเรียนนอกเขตบริการ ประสานเครือข่ายกับสำนักงานทะเบียนราษฎร์ในเขตพื้นที่ เพื่อให้มีข้อมูลนักเรียนกลุ่มเป้าหมายนำไปใช้ในการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน และเป็นข้อมูลในการรับนักเรียน วางแผนพัฒนาและบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้มีสภาพสะอาดเป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย พัฒนามาตรฐานและตัวชี้วัดการปฏิบัติงานในทุกภารกิจ และรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดการปฏิบัติงาน และนำผลมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วางแผนจัดวางระบบการควบคุมภายใน สอดคล้องกับสภาพปัญหา การดำเนินงานตามภารกิจ วิเคราะห์ความเสี่ยง และจัดลำดับความสำคัญของความเสี่ยง และวางแผนปรับปรุงตามแนวทางการควบคุมภายใน ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดอย่างชัดเจน ให้บริการสวัสดิการและสวัสดิภาพ โดยดำเนินการส่งเสริม ควบคุมตามแนวทางและเงื่อนไข ประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน สถาบัน องค์กรภาครัฐและเอกชน เข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ ห้า การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล บริหารจัดการสร้างความเข้มแข็ง ให้แก่คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา และคณะอนุกรรมการ โดยใช้ค่านิยมหลักการมีส่วนร่วมที่เป็นเลิศ ตามโมเดล ห้า รอ ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมติดตาม ร่วมประเมินผล และร่วมปรับปรุง พัฒนากลไกการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา ในภารกิจหลัก ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป ขับเคลื่อนการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อนำผลการพัฒนามาใช้อย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมประชุมจัดทำแผนการติดตาม สร้างเครื่องมือดำเนินการทุกไตรมาส และสะท้อนสรุปผล ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้นำข้อเสนอแนะไปวางแผนปรับปรุงและพัฒนางานภารกิจหลักให้บรรลุเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพสูงสุด เราจะยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยบริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล บูรณาการสู่การปฏิบัติจริง โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมในการขับเคลื่อนองค์กร มุ่งสู่เป้าหมาย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ อย่างยั่งยืน
จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กไทยให้มีระเบียบวินัยเป็นผู้ใหญ่ที่แสนดี บุคลากรในหน่วยงานทุกส่วน ทุกคนล้วนทำงานตามหน้าที่ เสียสละ รับใช้ด้วยไมตรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรีประพฤติดีทั้งกายใจ